สามหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ I have ครับ แต่ว่าเน้นลมเป็นหลักนั่นเองครับ เน้นลมฮะ เป็นลมฮะ อ่าอย่ามองมาเลยฮะ ถ้าพี่บอกว่าอะไรก่อนเนี่ยหมายความว่าอะไรมาก่อนว่าอธิบายว่าเครื่องนี้มันเด่นยังไง งงไหม อืม สามสามสองเก้าศูนย์ Intel Core ห้า สิบสี่ห้าร้อย ครับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread และ Turbo ห้า gig ครับ motherboard ครับ การ์ดจอครับการ์ดจอถูกแล้วแหมชักออกไวดีนะ การ์ดจอเป็น RTX สี่ศูนย์ศูนย์ Ventus ทู เอ็กซ์ Black ครับ จาก เอ็ม เอส ไอ GeForce RTX สี่ศูนย์ศูนย์ จาก เอ็ม เอส ไอ Ventus ทู เอ็กซ์ Black นั่นเองครับ เมนบอร์ดเป็น ASUS Prime บี เจ็ดศูนย์ เอ็ม A Support ดี ดี อาร์ ไฟว์ แล้ว RAM เป็น สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ จาก Kingston Fury สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ Bus Speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์และ sink ลมนะครับ Deepcool เอ เค สี่ร้อย Digital อันเนี้ยจะเป็นสี่ heat pipe มีหนึ่งพัดลม แล้วนี่มีอุณหภูมิบอกแบบ real time ว่า ณ เวลานี้มันอุณหภูมิกี่องศา Power Supply ครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ เอ หกร้อย ดี เอ็น ครับ หกร้อย วัตต์ครับ แปดสิบ plus และ Storage เป็น เอ็ม เอส ไอ Spartium ประกัน ห้า ปี เอ็ม สี่ ห้าศูนย์หนึ่ง ที ครับ Read Speed สามพันหกร้อย เมกดังนั้นเครื่องนี้อยู่ที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ครับ